สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแหมพบกับผมน้าเมฆอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าเมฆมาเตรียมรถเพื่อส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับผมเป็น Xpander Cross เฮ ฟ Play นะครับนะครับ Xpander Play นะครับขับเล่น ๆ ตามสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับผม Xpander Play นี้ต่างจาก Xpander Hybrid ธรรมดายังไงนะครับ เรามาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหน Xpander Play นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผม ตัว C จะเป็นสีดำเงา นะครับผม สเกิร์ตด้านล่างจะเป็นสีดำเงาอย่างนี้เลยนะครับ นะมาดูด้านข้างกันนะครับผม จะเป็นกระจกสีดำเงา พร้อมหลังคาสีดำเงา บ่งบอกถึงความ limited นะฮะล้อดำนี่เลยครับผม เราขับไปปุ๊บเรารู้เลยว่าตัวนี้เป็น Xpander รุ่นพิเศษจริงๆ เพราะว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ smoke สีควัน smoke ครับผม โอ้โหสีลมควันนะ เท่ๆหล่อๆ คันนี้นะแม่ให้เซ็นเซอร์ไป สี่ จุดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ลูกค้าได้รับดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมส่วนลดหลังบ้าน นี่อยากรู้ว่าส่วนลดยังไง โทรหาน้าเมฆนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด หก หนึ่ง สี่น้าเมฆจัดให้อีกแล้วครับหวัดดีจ้า